ครูแน๊ตแนะแนว การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ห้องเรียน วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่อง อักษรสามหมู่ หรือว่าไตรยางศ์นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูแนทกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง ไตรยางศ์หรือว่าอักษรสามหมู่ มีอะไรกันบ้าง ตามคุณครูแนทมาเลยค่ะค่ะ มาทำความรู้จักกับคำว่าไตรยางศ์ไตรยางศ์ก็คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวออกเป็น สาม หมู่ หรือที่เราเรียกว่าอักษรสามหมู่นั่นเองนะคะเด็กๆ ไปดูกันเลยว่าอักษรสามหมู่มีอะไรกันบ้างค่ะ อักษรสามหมู่มีดังนี้นะคะ อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ อักษรต่ำจะมีอักษรต่ำเดียว และก็อักษรต่ำคู่นะคะเด็กๆ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับอักษรทั้งสามหมู่กันนะคะ อักษรกลาง หมายถึงพยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญมีทั้งหมด เก้า ตัวได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอชดา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ อักษรกลางมีเทคนิคการจำง่ายๆดังนี้นะคะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง ไก่แทนกอไก่ จิกแทนด้วยจอจาน เด็กแทนด้วยดอเด็กและดอชดา ตายแทนด้วยตอเต่าและตอปะตัก บนแทนด้วยบอใบไม้ ปากแทนด้วยปอปลา และโอ่งแทนด้วยออ่างค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นอักษรสูง หมายถึงพยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอสันฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอสาลา สอฤาษี สอเสือ และหอหีบค่ะ วันนี้ครูแนทมีเทคนิคการจำอักษรสูงง่ายๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีแทนตัวผอผึ้ง ฝากแทนตัวฝอฝา ถุงแทนตัวถอถุงและถอฐาน ข้าวแทนตัวขอไข่กับขอขวด สารแทนสอเสือ สอฤษีและสอศาลา ให้แทนตัวหอหีบ และฉันแทนด้วยฉอชิงค่ะเด็กๆ ค่ะ ต่อมาจะเป็นอักษรต่ำนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว และแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนั่นก็คือ อักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่เป็นยังไงค่ะ ไปเลยค่ะ อักษรต่ำเดี่ยว หมายถึง อักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบ ตัวได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู หมอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬาค่ะ ครูแนทมีเทคนิคการจำอักษรต่ำเดี่ยวง่ายๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก มีตัวอะไรบ้างไปดูเลยค่ะ งูแทนงองู ใหญ่แทนยอหญิง นอนแทนนอหนู อยู่แทนยอยักษ์ ณ แทนนอเนน ริม แทนรอเรือ วัด แทนวอแหวน โม แทนมอม้า ลี แทนลอจุฬา และโลก แทนลอลิงค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวจบไปแล้ว มาต่อกันที่อักษรต่ำคู่กันนะคะ อักษรต่ำคู่หมายถึงอักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง ซึ่งมีทั้งหมด สิบสี่ ตัวได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา แล้วฮอนกฮูกค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการจำอักษรต่ำคู่ง่ายๆกันนะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ พ่อแทนพอพานพอสำเภา ค้าแทนคอควาย คอคน คอระฆัง ฟัน แทนฟอฟัน ทอง แทนทอทหาร ทอมณโฑ ทอธง ทอผู้เฒ่า ซื้อ แทนซอโซ่ ช้าง แทนชอช้างและชอเชอ ห่อ แทนด้วยฮอนกฮูกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เหนื่อยไหมคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะไม่ยากจนเกินไปในการเรียนรู้เกี่ยวกับไตรยางศ์หรือว่าอักษรสามหมู่ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กด subscribe ให้คุณครูแนทแนะแนวด้วยนะคะเด็กๆ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ